สวัสดีครับมาพบกับเกมที่หนึ่งนะครับของการแข่งขันหมากฮอสออนไลน์ วันที่ ยี่สิบสาม เดือนแปด สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ แข่งขันหมากฮอสออนไลน์ เราเดินขึ้นไปว่าจะเดินสกายแลบลองดูนะครับ ไม่รู้จะได้เดินไหมสกายแลบ โอเคนะครับลองเดินดูเนาะ เขาค้ำมานี่นะครับ เรารับด้วย เดี๋ยวถ้าพุ่งหัวไปจะดีไหม พุ่งหัวไปก็น่าจะดีนะลองพุ่งหัวไปดูครับ พุ่งหัวสกายแลบ <laughs> ไม่ค่อยเดินนะครับไม่ค่อยได้เดิน จริงๆถ้าเขาแทรกไม่เร็วผมจะขึ้นสามสองยี่แปดนะครับ เพื่อให้เป็นสกายแลบ <coughs> ขึ้นไปยี่สิบสี่สิบเก้า ขึ้นมา ขึ้นไปสามเอ็ดยี่สิบหกนะครับ ทีนี้เขาเข้ากิน เราก็ต้องเดี๋ยวเราถ้าเราหลบล่ะ เราหลบเราโดนอะไรถ้าเราหลบไป อ๋อเราจะโดนร่มนะครับเราจะโดนร่ม หนึ่งมาหก ไม่เอาไม่เอานะครับ เราต้องขึ้นยี่สิบเก้ายี่สิบห้าก่อนปล่อยให้เขากินไปแล้วเรากินสองทีหลังนะครับ แล้วเราก็เดินยี่สิบห้ายี่สิบสองเนาะ ให้เขากินให้เขากินมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วเราก็กินสองสลับไปนะครับ เกือบเดินนะครับเกือบเดินหลบนะเมื่อกี้นี่ เขาต่อมาก็กินไปนะครับเขาต่อขึ้นมา หมากนี้ยังดูไม่ออกนะครับว่าใครจะชนะ เดินขึ้นไปก่อนนะครับเดินขึ้นไปก่อน เขาหลบมาทางนี้แล้ว เราค้ำไปนะครับเราค้ำไปอีก ทีนี้เขาขึ้นตำแหน่งนี้มา เรา สามสองยี่สิบเจ็ดก่อนเนาะขึ้นฝั่งนี้ก่อน เขาหนึ่งมาหกนะครับทีนี้ เรายี่สิบเจ็ดยี่สิบสี่ผมว่าน่าจะเสมอนะเกมนี้น่าจะเสมอนะครับ คู่แข่งคะแนน หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ผมว่าน่าจะเสมอ ขึ้นไปนะครับ <coughs> เบียดขึ้นไป ลุ้นนะครับว่าจะยังไง แต่เราขอไปเข้าฮอตก่อน เบียดไปอีกทีนึงอยากไม่อยากให้เขาเบียดครับ เบียดก่อน เบียดก่อน ให้เขาต่อขึ้นมา เบียดไปก่อนนะครับ พยายามเบียดไปเรื่อยๆ ขึ้นไป สิบสี่ไปสิบ เขาก็หนีไปเรื่อยๆเนาะ เราก็ไปเข้าฮอตให้เร็วก่อน แม่พูดผิดเลยนะครับ เสมออยู่หรอกเนาะ เสมออยู่หรอก แต่ว่ามาลุ้นกันก่อน มาลุ้นกันที่ปลายกระดานนะครับ ว่าจะเสมอยังไง ว่าจะเสมอยังไง ขึ้นไป <coughs> โอเคครับ หกไปหนึ่งอืม เดี๋ยวนะมีคนมาแสดงความคิดเห็นใน เฟซบุ๊ก พอดี ขึ้นไปเข้าฮอตก่อนดีกว่า เขาเข้าฮอตมา เราไปเข้าฮอตอีกตัวหนึ่งนะครับ ให้ครบสามตัวเลย เขาหนีมา ก็น่าจะเสมอแหละครับ ตัวนี้ก็น่าจะเสมอแหละ ไม่มีปัญหาหรอกมาแล้วครับ อ้าว ไม่เสมอนะนี่ เราชนะนะนี่ เขาเดินพลาดเองนะครับ เขาเดิน เขาเดินมาให้เรากินสองเฉยๆนะครับ อันนี้ อันนี้เขาพลาดเนาะ ช่วย ช่วยไม่ได้นะครับ ตัวนี้เขาพลาดจริงๆ ช่วยไม่ได้ <laughs> ชนะปลายกระดานครับ คู่แข่งคงน่าจะเซ็งเหมือนกัน แข่งน่าจะเซ็งนะครับ เกมที่สองครับ ต่อไปเราชนะไปหนึ่งกระดานนะครับ เกมที่สอง ขึ้นมา เขาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ว่าจะเดินผสมค้างคาวเนาะ ผสมค้างคาวดูนะครับ ค้างคาว ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมานะครับ หมากค้างคาวพบมาตรฐานนะครับพบมาตรฐาน ตัวนี้เสี่ยงแน่นอน เรานะเสี่ยง <laughs> ไม่ใช่เขาเสี่ยงนะเรานะเสี่ยงแน่นอนนะครับ ต่อเก้าไปสิบสี่ไป ต่อเก้าไปสิบสี่ เรานะเสี่ยงไม่ใช่เขานะครับ ต่อไปอีกครั้งหนึ่ง กินไปนะครับ เขากินกลับมาตรงนี้เราเดิน อืม เดินหนึ่งไปห้าไปรอต่อดีกว่าไหม ก็จะเดินสิบสองสิบหกดีสิบสองสิบหกก็ได้ไปเดินมาทางนู้นก่อนนะครับ ตรงนี้ยังน่าจะยังไม่มีอะไร หนึ่งไปห้าไปรองรับการต่อไว้ก่อน เตรียมแทรกเขาเตรียมเบียดแล้ว เขาเตรียมเบียดเพื่อที่จะมาเข้าฮอตแล้วนะครับเขาเตรียมมาเบียดตรงหมายเลขยี่สิบ อ่าทีนี้เขา ขึ้นมาเราก็เจ็ดสิบเอ็ดนะครับเสียบไป อ่า สิบสิบห้าเบียดไป น่าจะเสมอนะครับ ไม่รู้แหละเบียดเข้าฮอตก่อนเขาน่าจะเบียดกินคนละตัวนะครับ เขาเบียดกินคนละตัวแต่เขาจะช้ากว่าเรานิดหนึ่งนะครับ เราเข้ากินหนึ่งก่อน อ่าเขาอุดนะครับ เขาอุดเราสิบเอ็ดสิบห้าเตรียมยิงสอง เตรียมไปยิงสอง สิบห้าสิบแปดยิงสอง อ่าตัวนี้เราได้เปรียบนะครับเราได้เปรียบแล้วในเรื่องของจำนวนนะครับ ในเรื่องของจำนวน เราได้เปรียบแล้ว อืมสิบเอ็ดสิบแปดไล่กินดีกว่าไล่กินไปเลยนะครับ เสียงน้องๆส่งข้อความมาให้นะครับ ตอนนี้เขาอุดเนาะ เขาอุดเราก็ถอยนิดนึงก็น่าจะได้ <laughs> เพื่อได้กินฟรีหนึ่งหมากนะครับ เพื่อได้กินฟรีหนึ่งหมากถอยยังไงก็ได้นะครับ เขาให้กินสองเลยนะครับตัวก็ชนะไปสำหรับ เกมแรกนะครับ สวัสดีครับมาพบกับเกมที่สามเกมที่สี่ของการแข่งขันหมากฮอสออนไลน์เนาะ ในวันที่ ยี่สิบสาม เดือนแปด สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ วันนี้ก็เดิน ผมจะเดินสกายแลบกับ ค้างคาวนะครับวันนี้ สกายแลบกับค้างคาว เขาขึ้นมาทรงนี้มาเลยครับไม่เป็นไรขึ้นเป็นสกายแลบไปเลย <laughs> ปล่อยให้เขามานะครับปล่อยให้เขามา อืม พุ่งขึ้นไปเลยดีกว่าไหม ในเมื่อเขากระจายแบบนี้นะครับ ในเมื่อกระจายแบบนี้พุ่งขึ้นไปเลยดีกว่าเขาหลบมุมมาแล้วนะครับ หลบมุมมาเราก็ขึ้นจากมุมไปก่อนปิดทางไปเรื่อยๆนะครับ ปิดทางไปเรื่อยๆ อ่ายี่สิบ เจ็ดยี่สิบสี่ต่อไว้อ่า ขึ้นไปเป็นฐานไว้นะครับแต่หวาดเสียวเหมือนกันเกมนี้เราไม่ค่อยได้เล่นนะครับ ปิดไว้ปิดทางไว้นะครับ สกายแลบนะครับไม่ใช่สกายแลบแล้วทีนี้เป็นอะไรไม่รู้ <coughs> ขึ้นไปพุ่งขึ้นไป เอามาขึ้นมาแล้วนะครับ อุดไว้ก่อนอุดไว้ก่อนตรงนี้ ขึ้นไปอุดไป เอาละทีนี้ น่าจะได้ไปเข้าฮอตแล้วมั้งเรา ไปแล้วนะครับค่อยๆขยับไป ไปหนุนแล้วก็ไปต่อเข้าฮอตได้นะครับ ตัวนี้เขาจะมาต่อแล้วทีนี้ ก็จะมาต่อเข้าฮอตถ้าเราสิบเอ็ดไปเจ็ดแล้วเราเดินสิบแปด สิบสี่เราน่าจะได้กินสองเร็วเร่ง เร่งฝีเท้าเร็วขึ้นนะครับ <laughs> เราน่าจะได้เร่งฝีเท้าเร็วขึ้น อ่าเขาก็น่าจะต่อมานะครับต่อมาจังหวะนี้ เพื่อมาเข้าฮอต เราเจ็ดไปสองขวางลำไว้ก่อน เขามาเข้าฮอตเข้าได้ครับแต่เข้าแล้วก็ จะเสียเบี้ยเสียหมากไปเหมือนเดิมนะครับ คู่แข่งพันเจ็ดนะครับคู่คนนี้ คู่แข่งพันเจ็ดของผมพันหกนะครับ เขายอมให้กินนะครับเพื่อที่จะเข้าฮอตได้ เขาเข้าไปแล้ว เราก็ต่อมาทีหลังนี้ก็ได้ครับไม่เป็นไรตัวนี้ชนะแล้วนะครับ ให้เขากินไปแล้วก็ฆ่าฮอตกลับอ่าเขายอมแพ้ไปนะครับ กระดานที่สาม ทีนี้ก็เป็นแนวทาง ค้างคาวนะครับ <coughs> ค้างคาวผสมค้างคาวเนาะนะครับเขาคนนี้แสดงว่าคนนี้ชอบเดินแนวออกชิดขวานะครับ สุดริมขวาอะไรประมาณนี้ เราก็เดินไป อืม มาลองดูกัน <laughs> เสี่ยงเจอเสี่ยง งานนี้เสี่ยงเจอเสี่ยงนะครับ ขึ้นมุมปิดมุม เสี่ยงเจอเสี่ยงงานนี้ สนุกดีนะครับเล่นหมากเสี่ยงไม่ต้องคิดอะไรมากลุ้นอย่างเดียวลุ้นว่าเราจะรอดหรือไม่รอด <laughs> ไม่ใช่ลุ้นชนะไม่ชนะนะลุ้นจะรอดหรือไม่รอดนะครับมันทำให้เรา มี active ในการเล่น นี่คือความพยายามที่จะแก้ปัญหาได้ ได้ดีกว่าเล่นหมากตำรานะครับเล่นหมากตามตำราเนี่ยยังไงมันก็ไป จอดอยู่ที่การเสมอกันนะครับ ต่างคนต่างรู้อยู่แล้วว่าท่องได้มาตรฐานสามตัวเรียงอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเล่นหมากเสี่ยงนี่ก็ ลุ้นละนี่เนี่ย ไม่เธอก็ฉันแหละ <laughs> ไม่เธอก็ฉันแหละจะมีอันเป็นไปอะไรประมาณนี้นะครับ ก็สนุกดีเขาจะยิงสามแล้ว ต่อไปก่อนนะครับต่อเพื่อไปเข้าฮอต อ่าแล้วก็เขาเข้ามาบีบมุมเข้ามา ไปนะครับเขาเขาคงจะมาแทรกกินเนี่ย ครับผม แทรกกินฟรีครับหนึ่งตัว ไปกินฟรี เขาหนีมานี่ก็ได้กินฟรีอีกนะครับกินฟรีแบบระเบิดเถิดเทิงไปเลย ถ้าเดินสองมาหกให้เขากินแล้วเราเดิน ยี่ห้ายี่สิบเก้าให้เขาเลือกกินเนาะ ให้เขาเลือกกินนะครับ ยี่ห้ายี่สิบเก้าให้เขาเลือกกิน เขาเลือกกินตัวไหนก็ช่างไม่เป็นไรนะครับเราก็กินไปตามเลือกตามเราของเรา ถ้าเขาเลือกกินนี่ก่อนเราก็เป็นไปนี่เขากินมานี่เราก็กินกลับมานี่ชนะเหมือนเดิมนะครับโอเคนะครับ ทั้งสี่เกมนี้แนวทาง สกายแลบกับค้างคาว